สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอออ่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรวมพลคนชอบชิม
รวมพลคนชอบชิ ม
ครับคุณผู้ชมครับสำหรับนะฮะรายการของเราครับโอ้โหเรตติ้งพุ่งกระฉูดตอนนี้สมาชิกเข้ามาครับหลั่งไหลกันเยอะแยะหมดเลยครับ
อ่า ค่ะ อุ้ย เยอะมากค่ะพี่ฮารุฮารา เพราะว่าเราตอนแรกนะคะ เราจำกัดไว้ หนึ่งร้อย ท่านแรกใช่ไหมที่ส่งคลิปหรือว่าภาพนิ่งเนี่ยเข้ามาในรายการแต่ตอนนี้เนี่ยนะคะกำลังจะเลยแล้ว
ครับ
ถ้าเกิดใครอยากจะมีสิทธิ์อยากจะลุ้นอุ้ยจะได้เสื้อหรือว่ากระเป๋าดีนี่นะคะ
อ่า
วิธีการง่ายมากๆค่ะ เพียงแค่คุณผู้ชมไปทานอาหารที่อร่อยร้านไหนก็ตามประเทศไหนก็ตามแถบไหนก็ตามเนี่ยนะคะ
ครับ
แล้วถูกใจคุณอร่อยดีสวยงามอะไรต่างๆ อยากจะ present ให้เขาง่ายมากค่ะ ถ่ายรูปคุณมานะคะคู่กับเมนูอาหารชื่อร้านอาหารบอกชื่อเมนูมาด้วยที่ตั้งชื่อของคุณแค่นี้นะคะ
ครับ
ถ้าเกิดเราหยิบเออคลิปหรือว่าภาพของคุณมาออกอากาศ คุณก็จะมีสิทธิ์รับเสื้อแล้วก็กระเป๋าไปเลย
ถูกแล้ว
ช่องทางค่ะคุณพี่เราจะส่งได้ที่ไหนบ้างคะ
โอ้โหถ้าหากว่าเป็นภาพแบบมัลติมีเดียนะครับก็ส่งเข้ามาที่
ค่ะ
เอ็ม เอ็ม เอส นะครับหมายเลข สี่แปดเจ็ดสี่เจ็ดแปดแปด ครับ
อืม และส่วนวิธีที่สองนะคะคุณผู้ชมง่ายมากๆค่ะ เพียงแค่เข้าไปที่เว็บไซต์ของเรานั่นก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท Foodplanet tv ดอท คอม นะคะ หลังจากเรากินอาหารใช่ไหมถ่ายคลิปวิดีโอมาสักไม่เกิน สาม นาทีนะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์เราเสร็จแล้วก็คลิกไปเลยรวมพลคนชอบชิมนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมคลิกเข้าไปสมัครสมาชิกต่างๆ กรอกรายละเอียดค่ะ คลิกปุ๊บถ้าเกิดเราเอาคลิปของคุณเนี่ยนะคะ มาออกอากาศหรือภาพของคุณออกอากาศแค่นี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อหรือกระเป๋ารับไปเลยนี่
ถูกต้องทำไมถึงอยากให้คุณผู้ชมนะฮะรีบสมัครเข้ามากันเยอะๆเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
เพราะอะไรคะ
โอ้โหเพราะว่าเขามีกิจกรรมดีๆครับที่ให้คุณผู้ชมครับไปเที่ยวไปชิมนะฮะไปช็อปกันแบบว่าฟรีตลอดรายการเลยครับแล้วได้ข่าวว่า
อ๋อ อืม ถูกต้องค่ะ
coming soon นี
นี่
่
อาจจะได้เจอพวกเราตัวเป็นๆนี้สัมผัสได้ด้วยนะจ๊ะไม่ใช่วิญญาณ
นี่ นี่ นี่
พี่หนูนึกว่าองค์บาก นี่สำหรับวันนี้ท่านแรกเลยที่แนะนำร้านอาหารดีๆมาให้กับเรานะคะคือคุณบุษรากรลอยเกตค่ะ
<laughs> อ่า ครับ
จากจังหวัดกรุงเทพนี่เอง มีอะไรแนะนำดีๆ อาหารเมนูอะไรคะช่วยบอกหน่อยสิคะ
สวัสดีค่ะไลลาค่ะ วันนี้ร้านที่ไลลาจะแนะนำนะคะ ชื่อร้านพาสเล่ค่ะ ตั้งอยู่ที่ถนนสามเสนนะคะ ตรงหน้าโรงพยาบาลวชิระค่ะ หรือเข้ามาง่ายๆเลยที่ถนนสวนอ้อยนะคะ ซอยสวนอ้อยนั่นเอง ซึ่งร้านนี้เรามีเมนูแนะนำด้วยตรงหน้านี้นะคะ มีชื่อว่าข้าวหน้าไข่ภูเขาทองซอสต้มยำกุ้งอ่าอาจจะชื่อปาก เพราะว่าอาหารที่นี่นะคะ มีแต่อาหารแปลกๆแล้วก็น่าทานด้วย แล้วก็ราคาเป็นกันเองด้วยจากที่อยู่ตรงหน้าเรานี่นะคะ ราคาเพียง ห้าสิบเก้า บาทเอง แล้วก็เวลาแนะนำว่าถ้ามาทานร้านนี้นะคะ ไม่ใช่มีแค่เมนูนี้นะคะ มีมีอันนี้ด้วย อันนี้จะเป็นเอ่อทาโกยากิ ข้างในเนี่ยก็จะเป็น มีเอ่อปลาหมึกด้วยปลาหมึกน่ากินมากๆเลย อย่าลืมมาทานให้ได้นะคะ
แนะนำมาขนาดนี้นะครับคุณบุษรากรครับรับไปเลยครับหมายเลขสมาชิก
สี่แปดสี่สามอ่าทีนี้ค่ะมาถึงผู้สมัครท่านที่สองกันบ้าง
สาม
ท่านนี้เนี่ยนะคะเป็นน้องตัวเล็กๆเองเพราะว่ายังเด็กหญิงอยู่เลยค่ะ
ครับ
เด็กหญิงวรรณิภาทัศน์นะคะดูสิคะว่าน้องคนนี้เนี่ยเขาจะมีเมนูอะไรเด็ดๆมาบ้างค่ะ
ครับ
สำหรับน้องคนนี้เนี่ยนะคะบอกได้เลยค่ะว่าร้านที่แนะนำมาไม่ได้ธรรมดาอย่างที่ตัวเขาเห็นนะคะเพราะว่าร้านนี้เนี่ยก็คือร้านอาหารลมทะเล
ครับ
เมนูที่แนะนำค่ะเป็นปูไข่นึ่งค่ะ และปูทุกตัวของร้านนี้ค่ะ บอกได้เลยว่าจะต้องมีไข่อัดเต็มแน่นทุกตัว
น่ากินมาก
โอ้โห หรือว่าแม้แต่ปลากระพงทอดน้ำปลา
อันนี้เมนูเด็ดเลยครับ
นะหมึกผัดไข่เค็ม
ว้าว
กุ้งเผาเนื้อแน่นๆนะคะ คู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดเปรี้ยวหวานเงี้ย
รสเด็ดขาดไม่ได้
เป็นไงล่ะ และที่สำคัญก็ยังมีแกงส้มยอดมะพร้าวไข่ปลาเรียวเซียวนะคะ
โอ้โห
บรรยากาศค่ะคุณพี่บอกได้เลยว่าเป็นอาหารทะเลแบบนี้ค่ะ
ครับ
ก็ต้องเป็นร้านที่นั่งสบายๆ มีลมพัดเย็นๆ
ลมเย็น
ชื่อร้านค่ะบอกเลยว่าร้านลมทะเล ถ้าคุณผู้ชมคนไหนนะคะ สนใจร้านอาหารที่น้องวันนิพาแนะนำมาค่ะ สามารถไปชิมไปชมกันได้ และสำหรับน้องวันนิพานะคะ แนะนำร้านอาหารอร่อยๆแบบนี้ค่ะ คุณพี่ทั้งสองให้ไปเลยค่ะสำหรับหมายเลขสมาชิก สี่แปดสี่สี่
สี่แปดสี่สี่
โอ้ยเอาศอกพี่ไปฟัดกับแมวมาอีกอ่ามีอะไรคะ
นี่ เอาละครับคุณผู้ชมครับมาถึงอีกหนึ่งท่านนะครับแนะนำมาเป็นคลิปนะครับสำหรับท่านนี้นะครับคุณมานุชสิริธรรมจันโลงนะครับ
ค่ะ อืม
ก็แนะนำร้านอาหารมาแถวบางใหญ่นะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปของเขากันเลยครับ
눈부신 아침에도 비가 내린 저녁에도 좋아.
สวัสดีครับผมมนุษย์สิริธรรมจันโลงครับตอนนี้ก็อยู่ที่ร้าน ยี่สิบเอ็ดทับเก้าครับ อยู่ตรงข้ามกับซอยกันนาครับ เลยเลยวัดคงคามาเลี้ยวซ้ายครับก็ประมาณยี่สิบห้าเมตรครับร้านนี้ครับนี่ครับอาหารครับอันนี้คือต้มข่าไก่ครับ อืม รสชาติเขากลมกล่อมเลยทีเดียวครับอันนี้ครับ ยำถั่วพู อืม ครบเครื่องครับรสรสชาติ อันนี้ผัดผักครับ ถือว่าใช้ได้ครับก็อันว่าใครก็มาชิมรสชาติที่ร้าน ยี่สิบเอ็ดทับเก้า ครับ อยู่ตรงข้ามกับเยื้องๆกับซอยกันนาครับฝั่งตรงข้ามหรือว่าเลยวัดคงคามาอยู่ทางซ้ายมือครับ ร้านนี้เขาอร่อยจริงครับ
โอ้โห
โอ้โห
เรียกว่าอาหารทุกจานนี่น่าทานมากเลยนะครับ
คุณพี่ เด็ดค่ะ คือถ้าไปเนี่ยกินทุกเมนูเอางี้ดีกว่า
คุณมานุชสิริครับแนะนำมาขนาดนี้แล้วนะครับรับไปเลยครับหมายเลขสมาชิกจาก Foodplanet TV นะครับสี่แปดสี่ห้า
อ่า สี่ห้าทั้งสามท่านนะคะที่ส่งคลิปแล้วก็ภาพนิ่งมาแบบนี้ค่ะ ท่านแรกค่ะ คุณบุษรากรท่านที่สองคุณมานุสิริค่ะ รับไปเลยนี่ค่ะเสื้อสวยๆนะคุณพี่ค่ะเสื้อเราสดใหม่มีทุกไซส์ด้วย
ครับ อ้าวโชว์กันหน่อย
S M L X L นี่
ครับ นี่โชว์กันหน่อยครับจาก
เป็นไงคะ
Foodplanet TV ครับ
เรียกว่า Limited Edition เป็นไง
นี่
อินเตอร์ไหมจากน้ำเสียง และอีกหนึ่งท่านค่ะ
สุดยอดครับ
คุณพี่เป็นน้องวันนิพานะคะ นี่ค่ะ พี่พลอยคนสวยเนี่ยก็ให้ไปเลยนะจ๊ะสำหรับกระเป๋าสวยๆแบบนี้ มูลค่าหลักแสนเลยนะลูก เรียกคุณแม่มาดูซะ นี่รับไปเลย
เอาละครับช่วงนี้พักสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงรวมบทกันอร่อย
ค่ะ รวมพลกันอร่อย